เรามาดูเรื่องของอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ เหตุสี่ประการที่พระพุทธเจ้าทำไม่ได้ ปกติเราเคยได้ยินนู่นนี่เราก็ไม่เคยได้ยินคำแบบนี้มาก่อน ที่พระองค์บอกเองว่าท่านทำไม่ได้ สาวกรูปหนึ่งทูลถามพระเจ้าว่าในเมื่อพระองค์ทรงเป็นผู้ที่มีเมตตาและทรงมีอิทธิฤทธิ์มาก ทำไมจึงไม่สามารถทำให้ทุกคนพ้นทุกข์ได้ ถ้าเป็นศาสนาอื่นเขาก็จะบอกว่าอ้าวถ้า พระเจ้าทำไมอย่างเงี้ย ศาสนาเราก็มีคำถามนี้ ก็นึกว่าท่านก็ สั่งสมบารมีมาสี่อสงไขยแสนมหากัปอะไรมากมายก่ายกอง เป็นสัพพัญญู รู้ทุกอย่างมีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์มากมายนะ ทำไมท่านไม่ช่วยให้คนพ้นทุกข์ มาดูว่าพระเจ้าตอบว่าอะไร ถึงแม้ตถาคตจะมีฤทธิ์มากเพียงใด แต่มีสี่ประการที่ตถาคตไม่สามารถทำได้ หนึ่ง ตถาคตไม่สามารถเปลี่ยนแปลงวิบากกรรมได้ ใครสร้างกรรมเอาไว้คนนั้นต้องรับเอง ไม่มีใครรับแทนได้ สอง ปัญญาให้กันไม่ได้ ต้องฝึกฝนเอาเองถึงจะเกิดปัญญาได้ เพราะฉะนั้นคำว่าปัญญาเนี่ย มันลึกไปถึงทุกอย่างนะ คำข้อสองนี่แหละที่สำคัญที่สุด คนพ้นทุกข์ได้ด้วย ปัญญานะ เข้าถึงธรรมได้ด้วยปัญญานะ ถ้าเรารู้จักไตรสิกขาเนี่ย เข้าถึงความเป็นพระอรหันต์ด้วยปัญญานะ ถ้าพระเจ้าบอกว่าปัญญาให้กันไม่ได้เนี่ยจบแล้วนะ ไม่มีใครทำให้ใครพ้นทุกข์ได้ละ เพราะปัญญาจะต้องเกิดขึ้นเอง ทำไมอ่ะทำไมพระเจ้าท่านพาหิยะทำไมท่านทำได้ไม่ใช่นะ พระเจ้าไม่ได้ให้ปัญญาท่านพาหิยะนะ เป็นดูคำดูใหม่นะ เธอสักแต่รู้สักแต่เห็นเมื่อนั้นเธอจะไม่มี เมื่อเธอไม่มีเมื่อนั้นเธอจะไม่ปรากฏ นั่นแหละที่สุดแห่งทุกข์ ท่านพาหิยะพอเห็นความจริงขึ้นมาจากข้างในของตัวเอง จึงบรรลุธรรมนะ แล้วทำไมพูดคำเดียวกัน กับพวกเราทำไมไม่บรรลุธรรม เพราะ เราไม่มีสิ่งนี้ขึ้นมา ปัญญาเราไม่เกิดให้กันไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นพระเจ้าไม่ได้ให้ปัญญาท่านพายะนะให้คำพูดนะ ความศิวิไลของธรรมะไม่สามารถสื่อทางภาษาได้ นะภาษามีข้อจำกัดมากสุดๆโดยเฉพาะภาษาไทยนะ โดยเฉพาะภาษาไทยเลย ความจริงแท้ในจักรวาล ต้องใช้การปฏิบัติหนทางเดียวถึงจะพิสูจน์ความจริงได้ ความจริงแท้ในโลกในจักรวาลเนี่ยในธรรมชาติเนี่ย เอาละด้วยความเคารพผมไม่ไม่รู้จริงๆว่าบาลีคำนี้มาจากคำไหนผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญ แต่ถ้าให้ผมเองเลยนะ คำว่าจักรวาลเนี่ย น่าจะถูกแปลครอบคลุมกว่าด้วยคำว่า ธรรมชาติที่แท้จริง คนที่ไม่มีวาสนา ต่อตถาคต ธรรมะจะไม่สามารถเข้าถึงใจเขาได้ตถาคตจึงโปรดเขาไม่ได้ อันนี้คือเรื่องจริง ถ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่สามารถโปรดคนได้ทั้งหมด สาวกยิ่งมีข้อจำกัดสูงกว่า แม้นพระเจ้าก็บอกเลยว่าท่านไม่สามารถโปรดคนที่ไม่มีวาสนาบารมีมาด้วยกันได้ พูดอะไรไปเนี่ยมันไม่เข้า สมมติว่า ท่านนับถือครูบาอาจารย์องค์หนึ่ง ท่านไปฟังครูบาอาจารย์อีกองค์หนึ่งกำลังเทศน์เนี่ย ครูบาอาจารย์ของฉันพูดมาหมดแล้วเรื่องพวกนี้ เขาไม่เข้านะ ใจมันปิดกั้นหมดแล้วนะ เพราะฉะนั้นพูดง่ายๆคือไม่ได้มีวาสนาบารมีต่อกัน อย่าว่าแต่แค่สาวกเลย พระเจ้าก็บอก นะท่านก็อุปมาไว้ให้ฝนตกแม้จะทั่วฟ้าแต่ไม่เกิดไม่เกิดประโยชน์กับต้นหญ้าที่ไม่มีรากนะ เห็นคนที่ไม่ได้มีวาสนาบารมีต่อกันเนี่ย อ่ะอย่างเช่นคนในศาสนาอื่นอ่ะง่ายๆคนในศาสนาอื่นมาฟังศาสนาพุทธ จะเข้าไหมล่ะ อันนั้นก็เห็นชัดๆก็แสดงว่าไม่ได้มีวาสนาบารมีต่อกัน ไม่มีรากอ่ะ รถโยนน้ำเข้าไปมันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรกับหญ้าเลย พระเจ้าก็เห็นความจริงตามนั้น ไม่ใช่ว่าจะโปรดใครก็ได้อาจารย์ไปนู่นไปนี่ไป ก็ไม่ใช่จะโปรดได้ทุกคนแต่ทำไมบางคนพูดแล้วคนนั้นเข้าล่ะเออ อย่างเงี้ยก็ต้องยอมรับความจริง นี่ในระดับสาวกนะขนาดระดับผู้เจ้าเนี่ยครอบคลุมทั้งหมดก็ยังมีนะหญ้าที่ไม่มีราก เพราะฉะนั้นเขาก็เวียนเกิดเวียนตายสร้างบุญบารมีต่อไปสิ พวกเราเองก็ไม่ใช่ว่าจะ สมมติไปเจอพระพุทธเจ้า ก่อนหน้าพระพระพุทธเจ้าโคตมะของเราเนี่ย ผมก็จำไม่ได้ละแต่องค์หนึ่ง ทำไมเราถึงไม่บรรลุล่ะ ทำไมมาบรรลุในยุคท่านพระพระพุทธเจ้าโคตมะนี่ล่ะ บรรลุเลยอาจารย์เนี่ย อ่ะแล้วทำไมในยุคนั้นเราก็ผ่านมาแล้วก็ วาสนาบารมีมันก็ไม่เต็มกันอยู่ดีอ่ะ หรือมาเต็มตอนนี้ก็ยังไม่รู้เลย นะแต่ถ้าท่านพ้นไปได้ก็เนี่ย ก็นี่คำสอนของพระองค์อ่ะไม่ใช่คำสอนของประเสริฐคำสอนของพระองค์ นะก็จะได้เข้าใจเนาะ วิบากกรรมเปลี่ยนแปลงไม่ได้ใครสร้างกรรมอะไรก็อับไปไม่ใช่พระเจ้ามีฤทธิ์เสกเพียงอะไรหรือเปล่า แล้วปล่อยปลาช่วยได้ไหมอาจารย์ก็ปล่อยปลาก็เป็นกุศล ก็ไปปล่อยก็เป็นกุศล ก็ช่วยให้ปลารอดตาย ไปแป๊บหนึ่ง ผมพูดจริงต้องวงเล็บไปคำหนึ่งไปแป๊บหนึ่งนะ ก็ถ้า เห็นความสำคัญของแป๊บหนึ่ง ก็ทำไป ถ้าคนที่ เห็นความสำคัญแค่ ชีวิต ก็ต้อง ใช้เวลาที่เหลืออยู่ให้ดีที่สุดนะ การที่เราจะไปยืดชีวิตออกกับการที่เอาชีวิตที่มีอยู่เนี่ยตั้งหน้าตั้งตาทำให้ดีที่สุด ไม่ประมาท ก็ต้องไปสนใจเรื่องจะยืดเรายังไม่รู้ว่าเราจะจบวันไหน อาจจะยาวจัดเลยก็ได้ อย่าไปยืดต่อเลย <laughs> เดี๋ยวมันจะเกินแก่ไปอีก เอาละจำไว้คำหนึ่งปัญญาให้กันไม่ได้นะ ทำไมต้องรู้ลมด้วยอาจารย์ ก็ไงอ่ะ รู้ลมแล้วถ้าไม่รู้ลมเนี่ยมันก็คิดเปลอะไปหมดอ่ะ ห้องแรกไปห้องที่สองห้องที่สองไปห้องที่สามไปเรื่อยๆห้องที่สามก็ไปห้องที่สี่ นะทะเลาะกับใครเสร็จไปทำงานไอ้เรื่องตอนทำงานไอ้เรื่องทะเลาะก็ยังมาอยู่ นะ ยังมาอยู่อ่ะ พอขับรถกลับบ้านไอ้ทั้งห้องหนึ่งห้องสองก็เข้ามารบกวนตอนขับรถ ก็จะชนพอดีละหงุดหงิดหงุดหงิดหงุดหงิดไอ้มอเตอร์ไซค์ก็ไอ้ตะโกนด่ามันเอ้าถ้าไปทะเลาะกับมอเตอร์ไซค์ต่ออีก นะไอ้ห้องที่สามก็เปิดไปด้วยห้องที่หนึ่งสองห้องที่สามก็ทะเลาะต่ออีกห้องที่สี่กลับมาถึงบ้านแล้วแทนที่จะเจอหน้าลูกอยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุข เฮ้ยหมดกี่ที่ไหมเมื่อกี้แบบอ่าตั้งแต่หนึ่งสองสามมากันหมด เห็นทำไมมีลมหายใจมันจะคั่นไว้ตรงไหนล่ะจิตมันไม่มีระเบียบเลย เห็นทุกวันนี้คนในโลกก็อยู่กันเปิดปะเปิดปะกันอย่างเงี้ย ทุกข์กันมั่วซั่วไปหมดไม่รู้ทุกเรื่องไหนมาเป็นเรื่องไหนนี่อาจารย์เนี่ยเครียดนะเนี่ยแล้วเรื่องอะไรล่ะไม่รู้มันเครียดเรื่องอะไร <laughs> ก็มันเครียดทุกเรื่องแหละ เพราะมันไม่รู้เรื่องอะไรมันเปิดกันไปหมดแล้วตอนเนี้ย จนเดี๋ยวนี้จิตแพทย์เขาก็คงงงกันน่ะ หากันไม่เจอไม่รู้มันเครียดเรื่องอะไรเนี่ยทุกข์เครียดซึมเศร้าเนี่ยเพราะมันทุกเรื่องไงมันเอาทุกเรื่องมารวมกันหมดมันเหมือนน้ำในถ้วย ระเบิดฆ่าตัวตายปั้งขึ้นมาเนี่ยเรื่องอะไรอ่ะ เพื่อนก็บอกว่าไม่รู้เมื่อกี้เนี่ยเห็นบ่นว่าก๋วยเตี๋ยวไม่อร่อย แล้วหลังจากนั้นไปฆ่าตัวตายมันฆ่าตัวตายเพราะก๋วยเตี๋ยวไม่อร่อยอ่ะเปล่า ร้อยหยดที่หยดลงไปบนแก้วอ่ะมันล้นตรงหยดสุดท้ายพอดี เข้าใจไหม มันล้นตอนจุดสุดท้ายพอดี แต่ร้อยหยดที่ผ่านมาล้วนเป็นเหตุปัจจัยให้คนคนนั้นทำ บางทีผมเคยได้ยินนะสมัยก่อน คนเป็นแฟนกันแล้วเลิกกัน เวลาเป็นเพื่อนกันมาได้ยินข่าวว่าเพื่อนเลิกกันก็จะถามว่ามันเลิกกันเรื่องอะไรเหรอ โอ้ยวันนั้นเนี่ยไอ้นั้นมันไม่เปิดประตู ให้ คือขึ้นรถแล้วมันไม่ปิดประตูให้ หรือไม่ก็ เห็นทะเลาะกันบนโต๊ะมันไม่ตักอาหารให้ มันเลิกเลยเหรอ เออ อีกวันหนึ่งมันเลิกเลยว่ะ จะบอกให้มันไม่ใช่เรื่องนั้นหรอกแล้วมันก็เรื่องนั้นด้วย ส่งไลน์หาคนอื่น เลพนักงานขายตั้งแต่เซ็นทรัลละ ไม่เคยกลับตรงเวลาเลย พูดอะไรก็ไม่เป็นคำพูด เงินทองไม่รู้เอาไปให้ใคร หายไปไหนก็ไม่รู้เดี๋ยวนี้ ร้อยกว่าเรื่อง แต่มันมาหยดตอนที่มึงไม่ตักอาหารให้กูนี่ละ ล้นพอดีกูสุดทนแล้ว นะเพราะฉะนั้นทุกเรื่องของคนเนี่ยมันมารวมกันหมดไง แต่ถ้าเริ่มจัดระเบียบของจิตแต่ละเรื่องที่เกิดขึ้นจะหายวับไปไม่เข้ามาปนกับอีกเรื่องหนึ่ง พออีกเรื่องนึงเกิดขึ้นปั๊บก็จะดับวับเมื่อหมดขณะนั้นลงไป มันจะหายกันไปหายเพราะฉะนั้นห้องเราจะสะอาดตลอดเวลา ไม่มีเรื่องนี้ปนเรื่องนั้นเรื่องนั้นเข้ามาปนอีกห้องนึงเมื่อกี้นี้วางหูแล้วเพิ่งจะด่ากับ ลูกค้าเสร็จลูกค้าเพิ่งจะโทรมาด่าเพิ่งจะด่าโดนเจ้านายด่าเพิ่งจะทะเลาะกับเมียทะเลาะกับลูกวางแล้วก็ เห็นไหมมันล้นมันล้นข้ามออกมาอีกห้องหนึ่ง อ่ะถึงเวลาทำงานแล้ว โทรศัพท์ โอ้ย อ่าไอ้ห้องนี้ก็ขึ้นมาอีกอ่ะสองห้องปนกันแล้วทีเนี้ย แล้วเดี๋ยวก็ไปอีกขนาดนึงอ่ะจะขับรถ เฮ้ยมันรถติดอย่างนี้วะ มันติดทุกวันนะพี่ <laughs> นะ เนี่ยเห็นไหมมันกระแทกกันไปหมดเลยโดมิโนมันล้มกันทั้งแผงเลยให้มันล้มตัวเดียวดิ แล้วเดี๋ยวอีกตัวก็ไม่เกี่ยวกับอีกตัว อีกตัวก็ไม่เกี่ยวอีกตัว จับโดมิโนมันห่างๆกันหน่อยอย่าให้มันกระแทกเป็นเหตุปัจจัยกันเยอะนัก เรื่องมันก็มีแค่นี้แหละ อุ้ยจันพูดอะพูดง่าย กูว่าพูดง่ายเสมอแหละ มันทำได้ทั้งนั้นแหละ ใครๆก็ทำกันได้ ใครทำกันได้ เจ็ดพันสองร้อย ล้านคนไม่มีใครทำได้ใครทำกันได้เยอะแยะ นะ สามสิบกว่าคนทำได้ <laughs> ก็เพิ่มขึ้นไปเด็กเป็นสามสิบเอ็ด สามสิบสองเด็ก มันไม่ใช่ทำอะไรไม่ได้มันแค่รู้ลมหายใจทำไมจะทำไม่ได้ เพราะรู้อยู่นี่ เจ็ดปีติดกัน มีใครทำได้รู้ลมหายใจเจ็ดปีติดกันน่ะ ถ้ามันไม่เกิดนะ มาเหยียบทีมงานผมได้เลย <laughs> ก็โธ่ แต่มันก็ต้องเกิดขึ้นสักวัน ถ้ามันทำไม่หยุด เพราะฉะนั้นปัญญามันให้กันไม่ได้นะมันจะเกิดปัญญาโอ้มันมีแต่ของเกิดดับนี่หว่าจะไปยึดถืออะไรเนี่ย นะของมันเกิดขึ้นวินาทีที่แล้วแล้วมันก็ถูกปรุงซ้อนขึ้นมาในวินาทีต่อไปทั้งนั้นที่มันจบไปแล้วแล้วมันก็ถูกปรุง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 ขึ้นมาก็เห็นถ้าไม่รู้ลมหายใจมันจะหยุดการปรุงลงได้ไหมล่ะ แรกๆการรู้ลมหายใจก็คล้ายๆกับไปฟอร์สให้มันหยุด แต่มันก็ไม่ใช่ฟอร์สหรอกมันจับ ถ้าเราจับ จับแก้วน้ำร้อน แล้วเราก็เปลี่ยนมาจับแก้วน้ำเย็น เงี้ย เราจะบังคับให้ความร้อนที่แก้วน้ำร้อนหายไปก็เปล่า ก็เราจับแก้วน้ำร้อนอยู่อะสมมติเรากำลังมีความทุกข์อยู่พอเรารู้ลมหายใจ ก็กลายเป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยวพอเราเผลอไม่มีวิหารธรรมแล้วก็กลับไปจับแก้วน้ำร้อนอีก พอเรามีสติแล้วลึกขึ้นมาโอ้เผลออีกแล้ว ก็จับอย่างเงี้ย เราบังคับให้มันความร้อนหายเหรอ ฮะ มันก็เป็นแฟกต์ง่ายๆอย่างเงี้ยเราจะจับอะไรล่ะอ่ะ ก็ลองคิดอย่างผู้มีปัญญาที่อ่ะจะจับอะไร จับแก้วน้ำร้อน จับทำไมแก้วน้ำร้อน ก็มาจับอยู่กับลมหายใจเนี่ย เขาเรียกสมถะอาจารย์โอ้ย อย่าให้หลานมันเกิดก่อนยายเลย <laughs> ให้ยายเกิดก่อนเถอะ <laughs> นะ เดี๋ยวพอยายเกิดมันก็จะมี ลูกของยายอ่ะเรียกแม่ <laughs> แล้วต้องมีแม่ก่อนแล้วถึงจะมีลูกของแม่น่ะจะเป็นหลานของยาย <laughs> วันนี้อะไรอะไรกูก็จะเอาแต่ ของเป็นเลิศวิปัสสนา หลุดพ้น วางจิตเป็นกลาง สัมมาสมาธิ นะ เอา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 อกุศลออกไปก่อนนะเอาอกุศลออกไปให้ได้ก่อน แล้วเดี๋ยวจิตจะตั้งมั่น เมื่อตั้งมั่นแล้วก็ว่านต่อไป ให้มียายก่อนนะแล้วเดี๋ยวมาหลานมาเอง หลานมาเอง รู้ลมก่อนนะ อย่าไหล อย่าคร่ำครวญเห็นมาตั้งเยอะแล้ว หลังเสื้อแต่ละคน แล้วเดี๋ยวก็ออกลูกมาเป็นแม่นะ ยายนะ แต่วันนั้นอาจจะยังไม่เป็นยายหรอก ก็จะออกลูกมาเป็นแม่ นะก็จะเริ่มเห็นเกิดดับขึ้นมา แล้วก็เริ่มยอมรับความจริงได้ ว่าสรรพสิ่งล้วนมีเหตุ มันถึงเป็นอย่างนี้ โอ้ถ้าเหตุหมดก็คงจะสงบเย็น แต่ก็ได้แต่เห็นแต่มันยังเข้าไม่ถึงแต่ปัญญาน่ะเกิดแล้วนะแต่กิเลสมันยังไม่หาย ก็ว่ากันต่อไปนะ เดี๋ยวลูกก็คลอดออกมาอีกเพราะมันมีแม่แล้วนี่ แล้วลูกก็คลอดออกมา แล้วค่อยมาพูดเรื่องนู้นเรื่องนี้กันปัญญาสิกขาเลย แต่เราก็ศึกษากันไว้หมดแล้วเพื่อเวลาพูดคุยเอามาสนทนาธรรมฟังธรรมพุทธเจ้าจะได้เข้าใจ ทำให้ได้เถอะ นะ ไม่ว่าระดับไหนแหละยังไงก็รู้ลมหายใจ พุทธเจ้าบอกแนะนำพระอรหันต์ท่านบอกตถาคตยังแนะนำพระอรหันต์ให้รู้ลมหายใจ เพราะเมื่ออยู่กับลมหายใจแล้วเนี่ยกายไม่ลำบาก ตาไม่ลำบาก แต่พระอรหันต์ไม่ต้องไปสอนเรื่องจิตหลุดพ้น เพราะหลุดพ้นอยู่แล้ว แต่ถ้าช่วงไหนที่พระอรหันต์เนี่ย ทำงาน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 ลงไปเนี่ย ขันธ์ก็ทำงานทำงานทำงานไป หลายคนก็อาจจะสับสนกันนะ ถ้าว่าไปแล้วเนี่ย แล้วเราคือขันธ์แม่อาจารย์ คือจะอธิบายเนี่ย มันก็จะกลายเป็นแต่ได้ฟังนะ คือบางคนศึกษาขันธ์ห้าเนี่ย ก็เลยไป ไปอ๋อ นี่มันรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี่นะ มันไม่ใช่เรา มันเป็นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ อืม เพียงอ๋อเนี่ยรูปทำงานแล้วอ๋อฉันรู้ละ รูปมันทำงานแบบนี้เวทนาเป็นแบบนี้ แล้วพอพอเกิดการปวดขาขึ้นมาอ๋อนี่เวทนาทางกายนี่เองอ๋อ แล้วก็อ๋อนี่เป็นเวทนาทางใจอืม ก็ถูก ก็ถูก อ้าวแล้ว แล้วถ้าวางอุปาทานขันธ์ และและที่เราบอกว่าอ๋อ นี่เองเวทนาทางกาย อ๋อนี่ลมหายใจ อ๋อนี่ก็เราไม่ใช่เหรออาจารย์ อ๋อวิญญาณ วิญญาณเหรอ แล้วเรารู้ลมหายใจไม่ใช่เหรอ ก็วิญญาณมันเป็นเราไง ก็ อวิชชาสังขารวิญญาณไง วิญญาณตัวเนี้ย มาจากสังขารปรุงแต่ง มันจึงปรุงแต่งให้การรู้การเห็นการเข้าใจทั้งหมดเนี่ยกลายเป็นของเราไง หรือกลายเป็นเรา เอา แล้ว แล้วที่มานั่งรู้ลมหายใจนี่ล่ะ ก็วิญญาณไง แล้วเราอ่ะ ก็เราปนอยู่ในวิญญาณไง วิญญาณก็เป็นเราไง เราก็เลยกลายเป็นวิญญาณไง แล้วเอามันออกไงอ่ะ มันออกไงอ่ะ ทีนี้พอเกิด เห็นการเกิดดับโอ้ฉันเข้าใจแล้วนี่เองการเกิดดับ เอาแล้วนี่เราไหมอาจารย์ใช่ เราก็เลยเห็นการเกิดดับไง เราเกิดปัญญาขึ้นมา เอ้า ทำไมเราถึงเกิดปัญญาขึ้นมาล่ะ ปัญญาต้องมาจัดการเราไม่ใช่เหรอ ก็นี่ไงมันกลับหัวแล้วไง ยังไงเนี่ย <laughs> ไม่ยังไงอะ แล้วแล้วอาศัยทางนี้เหรอ ก็อาศัยมือโจร มาฆ่าโจร ก็ในเมื่อวิญญาณเป็นเรา ก็วิญญาณก็โจรกิเลสอะ แล้วเราเอาโจรมารู้ลมมันอะ ใช่ เรายืมมือโจร เพื่อจะฆ่าโจรไง นี่แค่ฟังก็ยากแล้วนะเนี่ย ถ้าไม่มีปัญญาจริงๆออกไม่ได้หรอก เพราะที่เราใช้ทั้งหมดเนี่ย เราใช้โจร เรายืมมือโจร เพื่อวันหนึ่ง เราจะจัดการมัน เราอาศัยโจรเนี่ย ค่อยๆสร้างความตั้งมั่นขึ้นมา ค่อยๆเห็นความจริงผ่านตาของโจร เราอาศัยโจรไปข้างหน้า แล้วมองเห็นทุกอย่างผ่าน ตาของมัน แต่ไม่เชื่อมัน จากนั้นวันหนึ่งที่เราเริ่มแข็งแรงขึ้นมา โจรที่เราอาศัยมันมาเห็นการเกิดดับ เราจะพลิกกลับมาเห็นว่ามันนั่นแหละที่เกิดดับ ผู้รู้ทั้งหลายเนี่ย ที่มาดูชาวบ้านเนี่ย เห็นหมดชาวบ้านเกิดดับ แต่จะลืมตัวจนก่อตัวตนว่า กูเห็นแล้ว เหลือทางเดียวคือพลิกกลับ ตลบหลัง แล้วเห็นว่าผู้รู้นั่นแหละที่เกิดดับ ตอนนั้นโจรจะดิ้นไม่ออกเลย ตลบหลัง ผู้รู้นั่นแหละที่เกิดดับ โจรจะถูกจับได้คาหนังคาเขาเลย แล้วใครไปเห็นว่าโจรเกิดดับอีกแล้วอาจารย์ แล้วนั่นมันไปอีกอีกโจรหนึ่งหรือเปล่านั่นน่ะ เอาละถึงตอนนี้กูว่ามึงไปดูเองได้แล้วล่ะนะ <laughs> แต่มึงยิ่งดูยิ่งรู้มึงยิ่งสร้างตัวตนอื้อเลยล่ะ กลับมาศึกษาอริยมรรคก่อนดีกว่า เอาอย่างไงกันนั้นเนี่ย <laughs> เพราะฉะนั้นการปฏิบัตินะทำไปเถอะนะ ใครทำได้แค่ไหนทำไป จะไปพูดอะไรเยอะมันก็ยิ่งเนี่ยยิ่งพูดมันยิ่งยากไง ยิ่งยากเอาไม่ทำดีกว่า นะ